สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาไหว้หลวงพ่อโตที่วัดบางพลีในใหญ่นะครับ ปิดทองและขอพรหลวงพ่อ มากราบลาหลวงพ่อเพื่อที่จะกลับบ้าน วันนี้ได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่งเกิดปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เรามาชมคลิปไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่ตลาดโบราณบางพลีนะครับ เราจะไปแวะสักการะหลวงพ่อโตนะครับ เราจะเดินขึ้นสะพานข้ามไปที่ตลาดโบราณครับ วัดนะครับ
ตรงนี้คือตลาดโบราณบางพลีนะครับท่านผู้ชม
เดินตลาด คนเริ่มเยอะ เลือกถ่ายตอนที่ช่วงไม่มีคนนะครับ ขนมนะขนม พ้นตลาดแล้วนะ เราจะเข้าไปในวัด เข้ามาในวัดแล้วนะครับ จะพาเดินดูร้านค้าก่อนครับ ชุดบายศรีนะครับ ตรงนี้ต้นโพ ข้างสะพานนะครับ ให้ดูบรรยากาศบริเวณข้างต้นโพ ฝั่งนี้โซนของกินนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอาหารตามสั่ง ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวให้ชมไปก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อ
เรามาไหว้ขอพรแม่ตะเคียนทองกันก่อนนะครับท่านผู้ชม
ก็ให้ลูกขอไป ก็ให้แม่ นะลูกนะ มาขอบารมีแม่ ขอให้แม่ประทานพรให้ลูก มีใครเห็นได้ไหมครับ ผมมาถ่ายให้แล้ว ตอนนี้เราได้สักการะไหว้แม่ ถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ พรแม่หมดแล้ว ให้ทุกท่านอธิษฐานเอาเองนะครับ เจดีย์ที่วัดหลวงพ่อโตนะครับ เราจะไปไหว้หลวงพ่อโตกันนะครับ
รับบุญกฐินกฐินพระราชทานอ่ะหนุ่มอธิษฐานนี่จากจังหวัดไหนเนี่ย สารลอย
ตรงนี้คือพระราหูนะครับท่านผู้ชม
เรียนม.1 ม.2 ม.3 อยู่ก็หลัง
พระราหูนะครับ
หนึ่งกอง160 บาทจ้า ต่อยอดทอดกฐินพระราชทาน เนี่ยมองไปเห็นกุมารทำงานนี่ก็ชื่นใจหน่อย มองไปทีไรนั่งหลับทุกทีเลยหรือเป็นไรกุมาร
ดอกไม้ธูปเทียน
เกมพอกลางวัน นั่งหลับ กุมารนี่
สรงน้ำพ
ถวายจตุปัจจัยคนไทยนะครับ วันที่ 13 เมษายน นี่เขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยอิ่มบุญสุขใจวันสงกรานต์สาธุ
เราไปไหว้หลวงพ่อ
พี่ชายมาไกลนะในจังหวัดไหนเนี่ยหลวงพ่อโตหลวงพ่อบ้านแหลม
เข้ามาข้างในแล้วนะครับ
สาธุ ที่ทำหมดไม่แลกนะ
ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ
ห้ามปฏิเสธนะ
เราไปไหว้พระ ไปไหว้หลวงพ่อกันดีกว่านะ
เหรียญพิมพ์เสมาเนื้อตะไหล่ทอง 1 กอง 160 บาทเดินมาเลยจะแม่นะครับขา
เราไปปิดทองเลยนะ
เรามาปิดทองหลวงพ่อกันนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่สวดมนต์ถวายหลวงพ่อเสร็จ ก็อธิษฐานขอพรหลวงพ่อ แล้วก็บอกกล่าวเล่าเรื่องราว ขอลาหลวงพ่อกลับบ้าน
ปิดทองเสร็จแล้ว ไปสวดมนต์ ต่อที่วิหารนะครับ
ตรงนี้เป็นวิหารนะครับท่านผู้ชม
ผมจะปิดภาพนี้ ให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะ
สวดมนต์ถวายหลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหาร อธิษฐานขอพร บอกกล่าวเล่าเรื่องราว
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะ
วันนี้ลูกมาขอลาเพื่อกลับบ้าน
แล้วเราก็
วันข้างหน้าถ้ามีโอกาสลูกจะกลับมาสักการะหลวงพ่ออีก
อยู่หน้าวิหารนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือไม่ตั้งเหรียญ
เรามาฝึกสมาธิกันนะครับท่านผู้ชม
ตั้งเหรียญ ซึ่งทุกครั้งที่มาจะไม่พลาด
เนี่ย นายไปอันที่กูตั้งอ่ะ ยายทำไมมันไม่ได้ จะจิตหนูไม่นิ่งเลยเนี่ย
ใส่เหรียญนะครับ
นี่พี่มึงดูกูตั้ง
เหรียญนี้น่าจะสร้างยาก
น่ากูตั้งอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ข้างนี้ฐานเรานะครับ สร้างไว้ฐาน ตรงนี้ที่ลานต้นโพนะครับข้างวิหาร ท่านผู้ชม จะให้ท่านผู้ชม อธิษฐานเลยนะครับ น้ำมนต์นะครับหน้าโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับ
จะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
เราออกมาแล้วนะครับ
บ้านและวัดผัดกันช่วยอำนวยชัยใส่ลงไปเท่าไหร่160 บาทสาธุให้กลับไปรวยรวย สาธุ ใส่แล้วมารับหลวงพ่อโตนะ บุญกฐินบุญกฐินตอนนี้ไม่ถึงแล้ว ได้บุญกับทางวัดด้วยแล้วยังได้ลูก ไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้บูชาด้วย ล้นหลามเลยแล้วมีแต่เฮงมีแต่รวยกัน ใครๆก็อยากจะได้ก็กลับมากันอีกกลับมาไม่มีแล้วช่วงนั้นหมด ช่วงที่แจกไม่เอา นะเพราะฉะนั้นการทำบุญที่วัดเนี่ยจะได้ของดีๆกลับไป เพราะว่าเงินของเรานั้นมันได้มาจากหยาดเหงื่อ สง่าเลย แล้วเราทำบุญแค่100 บาท ไม่ได้มากเลย นะ100 บาทนั้นทางวัดก็จะได้เงินเนี่ยไปสมทบทุนในการบูรณะปฏิ ให้มันพูดไปเถอะมันจะพูดยังไงก็ช่างหัวมัน เราจะไปใส่ใจทำไม เราทำดีของเราไว้ เราก็เอาตัวของเรานี่แหละให้มันรอด เอา100 เดียวเอาขอ5 ท่าน นะค่อยๆขอไปเดี๋ยวก็หมด มันมีอยู่แค่เนี้ยมันผมอยากให้หมด นะครับเพราะว่าท่านได้ไปแล้วเนี่ยท่านโชคดีเดี๋ยวท่านก็กลับมาอีก อยากให้ได้ลูกนี้นะมาเถอะ100 เดียวเท่านั้นแหละเนี่ยใหญ่ตรงนี้ดู แล้วมันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีเลยพี่น้อง เราจะนำไปฝากพ่อฝากแม่ก็ได้ถ้าเรามีพ่อมีแม่นะ เป็นของขวัญ
หลังจากที่สรงน้ำพระเสร็จเราก็เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม
320 บาทรับพระเครื่องหลวงพ่อโต2 องค์ ขอบารมีหลวงพ่อ
ไหว้พระเสร็จแล้ว คนก็กลับหมดแล้วครับท่านผู้ชม
ขณะที่ผมกำลังเดินลงสะพาน ผมก็หันกลับไปมองที่วัด และก็ได้เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ วันนี้ลูกมาลาหลวงพ่อกลับบ้าน ฝากท่านผู้ชมช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่มองเห็นเป็นอะไร